หลังจากที่ผมได้ทำการทำคลิปเล่าเรื่องมากมายก่ายกอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องอะไรก็แล้วแต่แหละสารพัดนะ ก็เคยทำคลิปคลิปหนึ่งออกไปนั่นก็คือคลิปเกี่ยวกับความหลอนแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องผีนะ ก็มีคนหลายคนเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบมากๆ แล้วก็ทุกวันนี้ก็มีคนขอเยอะจริง ๆ ผมต้องบอกเลยว่าผมเล่าเรื่องพวกนี้ไม่เก่งจริงๆเลยนะ เอาจริงๆเลยนะนั้นเรามาทำข้อตกลงกันดีกว่านะ ผมเนี่ยเล่าหลอนไม่ค่อยเก่ง เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าผมเล่าแบบหลอน ผมจะพยายามเล่าให้หลอนให้ได้แล้วกัน แต่ผมน่าจะติดตลกแล้วก็ติดฮาเหมือนเดิมมาเลยนะ ก็ขอให้ฟังให้สนุกแล้วกัน โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มีเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยู่โซนภาคอีสานบ้างนะ ผมเชื่อว่าต้องมีคนอยู่แน่นอนในคลิปนี้สำหรับใครหลาย ๆ คนที่อยู่ช่องผมแล้วก็ดูช่องผมมาสักพักเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วว่าผมเกิดที่จังหวัดอะไรสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ผมก็เกิดที่จังหวัดสุรินทร์คนในหมู่บ้านผมเนี่ยแล้วก็คุณปู่คุณย่าของผมเนี่ยเขาก็มักจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับผีสางนางไม้ให้ผมฟังอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อที่ว่าพญานาคมีจริงหรือเปล่า แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยมีจริง ๆ แล้วก็ในป่าในนาอย่างเงี้ยมักจะมีในช่วงที่ผมอยู่ประมาณป.5 หรืออายุประมาณ 11 ปีนะครับ 11-12 ปีนะมันเป็นช่วงที่ผมเนี่ยอยู่สุรินทร์สุรินทร์เนี่ยเป็นถิ่นบ้านเกิดของผมและเอาง่ายๆว่าแถวบ้านเกิดผมตรงนั้นอ่ะมันค่อนข้างที่จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความเฮี้ยนไม่ว่าจะเป็นคนที่จบชีวิตตัวเองในรูปแบบต่างๆนะครับคำล่ำลือมากมายก่ายกอง ปากจากผู้ใหญ่บ้าน ปากจากคนเฒ่าคนแก่ที่พูดกันเยอะเหลือเกิน ผมใช้ชีวิตอยู่ที่สุรินทร์เนี่ยโดยที่มีปู่กับย่าผมนี่แหละเป็นคนที่คอยอบรมสั่งสอนของผมอยู่ตลอดเวลา เขามักจะพูดเกี่ยวกับหมู่บ้านนี้ว่าที่นี่เป็นยังไง เคยมีพลังงานเนี่ยซ่อนอยู่แถวนี้ แล้วก็เฮี้ยน เคยมีเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่งครั้งที่ผมเนี่ยก็ตอนนั้นผมก็อยู่สุรินทร์เหมือนเดิมมาแหละนะก็อายุ 11 ปี ผมเนี่ยได้บวชนะครับผมรูปนี้เลยนะที่ผมบวชนะ ในตอนที่ผมบวชเนี่ยสิ่งที่ผมได้เจอเนี่ยมันคือเป็นสิ่งที่แบบว่า ผมไม่คิดว่าผมจะได้เจอ ผมเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางนางไม้อะไรทั้งนั้นเลยนะครับ เอาจริงๆ ผมไม่เคยที่จะเชื่อเลย และผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้เจอมันจริง ๆ สิ่งที่ผมได้เจอเนี่ยมันก็คือตอนที่ผมบวชเนี่ย มันเป็นประจวบเหมาะกับช่วงหนึ่งที่เป็นรุ่นพี่ผมนะครับ ผมไม่รู้จักเขาหรอกแต่เขาเป็นรุ่นพี่ที่เรียนโรงเรียนเดียวกันกับผมอยู่ที่ต่างจังหวัด รุ่นพี่คนนี้เนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตตามปกติ แต่เขาเสียชีวิต เหตุผลที่เขาเสียชีวิตเนี่ยมันมีอยู่แค่อย่างเดียวนั่นก็คือเรื่องชู้สาว เรื่องผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมันมักจะแบบลงเอยกันแบบนี้มีบ้างนะครับผมแต่ผมไม่คิดว่ามันควรที่จะจบลงด้วยการเสียชีวิต รุ่นพี่คนนี้เขาเสียชีวิต ภายใต้โรงเรียน มันเป็นสิ่งที่หลอนมากๆ มีอยู่วันวันหนึ่งเป็นช่วงเวลากลางคืน ประมาณเที่ยงคืนกว่า รุ่นพี่คนนี้ได้ทำการมาหาแฟนเขาอยู่ที่โรงเรียน คือเด็กต่างจังหวัดอะเนาะ เวลานัดกันก็มานัดอยู่ที่โรงเรียน รุ่นพี่คนนี้เขาก็มาหาแฟนที่โรงเรียน มานั่งงุ้งงิ้งกันนั่งคุยกันนั่งกอดกันนะครับตามภาษาวัยรุ่นนะครับต่างจังหวัด หลังจากนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น มีผู้ชายคนหนึ่งได้ออกมาจากมุมมืด ผู้ชายคนนั้นได้ทำการหยิบอาวุธชิ้นหนึ่งขึ้นมาที่เป็นปลายกระบอก หลังจากนั้นก็ได้ทำการเหนี่ยวไกเข้าหารุ่นพี่คนนั้น นัดแรกที่โดนเข้าไปที่ศีรษะรุ่นพี่ผมคนนั้น และนัดที่สองเข้าไปที่กลางอก รุ่นพี่ผมคนนั้น ได้จบชีวิตลง ทันที เช้าวันต่อมาสิ่งที่ทำให้โรงเรียนนั้นเกิดความแบบว่าความตื่นตระหนกมากๆ ก็คือร่องรอยของรอยเลือดได้ติดตามพื้นไปเต็มไปหมดที่หยดตามต้นไม้กับตามพวกซีเมนต์ที่ปูเอาไว้ มันเป็นเหตุการณ์ที่หลอนมากๆในตอนนั้น ไม่คิดว่าโรงเรียนจะมีเหตุการณ์แบบนี้ หลังจากที่ผมได้เห็น ผมต้องบอกเลยว่าผมตะลึงมากๆ ผมไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน คุณครูและผู้บริหารเนี่ยก็ได้ทำการเก็บเรียกง่ายๆว่าเก็บพื้นที่โดยการให้คนมาทำความสะอาดจุดนั้นจุดที่เกิดเหตุการณ์ และก็ได้ทำการจัดงานพิธีให้กับรุ่นพี่ผมที่เสียชีวิต แต่เหตุผลที่เขาต้องมาเจอแบบนี้เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาได้ทำการหลอกรุ่นพี่ผมให้มาหาเธอ เพื่อที่จะมาหา ผัวน้อยนะครับ ซึ่งประจวบเหมาะเลยคือผัวน้อยคนนั้นน่ะเขาชอบแฟนรุ่นพี่ผม และแฟนเขาเนี่ย ก็ได้ทำการ เรียกรุ่นพี่ผมเนี่ยมาโรงเรียน หลังจากนั้นผัวน้อยเนี่ย ก็ได้ทำการจบชีวิตรุ่นพี่ผมลงณที่แห่งนั้น เวลาที่จบชีวิตก็เวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆทุกคนได้ยินเสียงปืนหมด ผมที่นอนอยู่ในบ้านที่ไม่ห่างไกลจากโรงเรียนมากนักก็ได้ยินเสียงปืน แต่ผมคิดว่ามันเป็นแค่เสียงทั่วไป ไม่คิดว่าจะเป็นแบบอะไรเสียงปืนเสียงอะไรอย่างนั้น ในตอนที่ เหตุการณ์นั้นจบลงทุกอย่างกลับมาเป็นปกตินะครับ ผมก็ได้ทำการบวชเข้าสู่สคริปต์เดิมนะครับ ผมได้ทำการบวช ตอนที่ผมบวชเนี่ย ผมก็ได้รู้จักกับหลวงพ่อคนหนึ่งที่เป็นคนสอนผมอบรมผมนะครับ หลายคนก็น่าจะรู้จักกันแล้ว ถ้าใครไม่รู้จักผมก็บอกตรงนี้เลยนะครับ คือหลวงพ่อทุเรียนนะครับ หลวงพ่อทุเรียนเนี่ยเป็นคนที่คอยอบรมผมมาตลอดนะครับผมมีวันวันหนึ่งวันที่ผมเนี่ยจะต้องสวดมนต์ในตอนกลางคืนนะครับ เป็นช่วงเวลาประมาณ 2-3 ทุ่ม หลวงพ่อทุเรียนเนี่ยเรียกสามเณรทุกคนมารวมถึงผมด้วย มีประมาณ 6 คน ให้มาทำการสวดมนต์อบรมแล้วก็ฝึกนั่งสมาธิ ผมก็ไป หลวงพ่อทุเรียนเนี่ยได้ทำการเปิดเครื่อง DVD เครื่องหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องที่แบบว่าใส่แผ่นซีดี หลวงพ่อได้ทำการใส่แผ่นซีดี แล้วก็เปิดบทสวดนะครับ และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ผลปรากฏว่า สิ่งที่หลวงพ่อเปิดก็เป็นบทสวดตามปกติ แต่หลังจากนั้น เสียงหาย ทุกคนนั้นไม่ได้แปลกใจหรืออะไร ก็คิดว่าเครื่องมันไม่ค่อยดี หรือแผ่นมันอาจจะรวน หลวงพ่อทุเรียนก็เลยไปทำการถอดเครื่องเล่น DVD นั้นออก โดยการเอาแผ่นออกนะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ เครื่องเล่น DVD นั้นทำงาน โดยที่ไม่มีแผ่นเสียง แต่ยังมีบทสวดออกมานะครับ และทุกคนก็เริ่มหลอน ผมกับเพื่อนๆที่บวชด้วยกันตอนเป็นสามเณรก็ได้แต่มานั่งอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มแล้วก็มอง หลวงพ่อทุเรียนได้พูดคำหนึ่งขึ้นมาว่า เฮ้ย เองอะ อย่ามึนอย่าดื้อตายไปแล้วก็อย่ามาแกล้งพวกเราประมาณนี้หลวงพ่อทุเรียนพูดไปหลังจากนั้นหลวงพ่อทุเรียนก็ได้ทำการ ตบไปที่เครื่องเล่น DVD แล้วมันก็ยังไม่หายครับมันก็ยังเล่นหลวงพ่อก็เลยเอาง่ายเหมือนจะแกล้งเณรนะครับเอาแผ่นซีดีขึ้นมาแล้วบอกเอ้ยดูสิ นี่เราเอาแผ่นซีดีออกมาแล้วแต่เสียงบทสวดยังดังอยู่เลยยังปกติอยู่เลยเมื่อกี้มันไม่ดังนะ อยู่มันดังค้างสักพักหลวงพ่อตบมันก็ยังไม่หายเนี่ยแผ่น นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมกับเพื่อนๆนั้นเหวอหนักไปกว่าเดิมเพราะว่าไม่คิดว่าหลวงพ่อทุเรียนจะเล่นอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นหลวงพ่อทุเรียนก็ได้ทำการ ยกมือพนมแล้วเหมือนเขาท่องบทสวดอะไรสักอย่างออกไป แล้วเขาก็พูดว่า ตายไปแล้วก็ อยู่ต่างฝ่ายต่างอยู่ถ้าพูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวจะไปหาเดี๋ยวจะถอดจิตไปหานะไปคุยด้วยหลังจากนั้นเครื่องเล่น DVD ก็ดับเองเลยโดยที่เสียงนั้นตัดไปแบบละครไทยฟึบ ตัดไป นั่นแหละครับคือความหลอนอีกสิ่งหนึ่งที่ผมได้เจอนะครับตอนบวช ตื่นเช้ามาก็ตามปกติครับผมก็ได้เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับ เพื่อนๆฟังแล้วก็ทุกคนฟังไม่มีใครเชื่อผมเลยเรื่องต่อมาเป็นเรื่องแถมแล้วกันนะครับผม มันมีวันหนึ่งวันที่ผมเนี่ยจะต้องออกไปตอนกลางคืนประมาณ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม เด็กต่างจังหวัดเนี่ยมักจะออกไปตอนกลางคืนเพราะว่าไปหาเขียด หาจิ้งหรีดนะครับหาแมลงหาพวก นั่นแหละครับสิ่งมีชีวิตนะแหล่งโปรตีนชั้นดีเลยผมบอกเลยนะครับในนาอย่างนี้ผมก็ไปนากับเพื่อนประมาณ 3-4 คนเรามีไฟฉายนะครับไฟส่องกบ1อันผมเนี่ยก็พ่วงไปเลยของผมเนี่ยเป็นแบตเลยเป็นแบตก้อนใหญ่ๆเลยเปิดทีนี่สว่างแบบซีนอนเลยทีเดียวนะครับผมเนี่ยก็ไปกับเพื่อนประมาณ 3-4 คนนะครับ สิ่งที่ผมไปเนี่ยผมก็ไปจับตามปกติผมก็จับกับเพื่อนเพื่อที่จะเอาให้ย่าผมในตอนเช้าเพื่อที่จะให้ย่าผมเนี่ยเอาไว้ทำอะไรกินให้ผมและผมก็จะได้ ฝึกด้วยนะครับตอนนั้นก็ฝึกจับด้วยผมก็จับเซียนเลยแหละบอกเลยนะครับผมเนี่ยก็จับไปเรื่อยๆมันจะมีทุกครั้งที่เราได้ออกเดินทางในการจับนั่นก็คือเรามักจะเดินไปไกลสุดๆไกลในที่นี้ไม่ใช่แค่โลเดียว เราเดินมากกว่า3โลนะครับเดินไป 3-4 โลเพื่ออะไรเพื่อที่จะหาแมลงเราไม่สามารถที่จะหาแมลงในจุดจุดเดียวได้เพราะว่าเรามากันเยอะและประเด็นก็คือถ้าเราไปจุดอื่นเราอาจจะได้เจอสิ่งใหม่ๆและแน่นอนครับมึงได้เจอจริงๆนะครับ สิ่งที่เฮี้ยนที่สุดสำหรับนาเนี่ย มันก็คือเถียงนา เรามักจะไปแบบว่าไปเถียงนาของคนอื่นแล้วแบบว่าจะมีแบบว่าพวก ที่นั่งให้พักอะไรอย่างงี้ซึ่งชาวนาเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอะใจอะไรว่าถ้าจะมีคนเข้ามาที่เถียงนาเขาแล้วมานั่งพักอะไรเขาก็เฉยๆนะครับ ของผมก็มีมานั่งเหมือนกันแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะผมเนี่ยก็ไปเถียงนาหนึ่ง นะ มันเป็นเถียงนาที่แบบว่า มีประวัตินะครับ ประวัติในที่นี้ก็คือ เพราะผมเล่าพวกคุณอย่าฮานะพวกคุณอย่าตลกนะโอเคมีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ 60-70 ปีนะครับผม ประวัติของเถียงนานี้ก็คือผู้ชายคนนี้นะเขาเป็นเจ้าของเถียงนี้ เขาเนี่ยได้ทำการลงไปในบ่อน้ำเพื่อที่จะไปเอาง่ายๆว่าอาบน้ำเป็นคลองเป็นร่องเป็นบ่อที่แบบว่าชาวนาเนี่ยมันก็จะขุดบ่ออยู่ตรงใกล้ๆเถียงนาเพื่อที่จะแบบว่าเอาน้ำมาใช้ซักผ้านะอาบน้ำอะไรอย่างนี้นะเขาก็ตามปกตินะครับลงไปแต่มีอยู่วันหนึ่งวันที่เขาได้ทำการกระโดดลงไปในบ่อน้ำนั้น ผลปรากฏว่าสิ่งไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นกับเขานั่นก็คือ เขาโดนตอไม้ที่มีความแหลมมากๆทิ่ม แล้วไม่ใช่ตอที่แบบว่าเล็กหรือว่าแบบเสี้ยนมันเป็นตอที่ใหญ่เท่าประมาณแขนเลยมากกว่า 5-6 อัน และผลปรากฏว่าสิ่งที่เขาโดนนั่นก็คือเขาโดนทิ่มเข้าไปที่อวัยวะเพศเขาโดนทิ่มไปที่อวัยวะเพศและเขาต้องลุกขึ้นมาจากแม่น้ำนั้นพร้อมกับความเจ็บปวดกิ่งไม้ที่เสียบเขายังปักอยู่ที่อวัยวะเพศเขาเขาเดินขึ้นมาแล้วมานั่งกำอวัยวะเพศเขาที่บนเถียงนาหลังจากนั้นเขาก็จุกด้วยความที่ว่าเขาเสียเลือดเยอะกับจุกเกินไป เขาก็ได้จบชีวิตลงตรงนั้นเขาเสียชีวิตลงที่นั่นทุกคนนั้นจัดพิธีงานศพให้เขาแล้วก็เรียกเขากลับคืนมาโอเคเข้าสู่สคริปต์เดิมเรากันต่อหลังจากที่ผมได้รู้ประวัติเกี่ยวกับเถียงนานี้ผมเคยบอกเพื่อนแล้วว่าเราอย่าไปเถียงนี้กันดีกว่าเพราะว่าเถียงนี้มี story ที่ค่อนข้างที่จะสุดหลอน เพื่อนผมไม่ฟังเพื่อนผมบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราไปกันเถอะและหลังจากนั้นผมก็ต้องไปตามเพราะว่าถ้าผมไม่ไปผมก็หันหลังกลับไม่ได้แล้วเพราะว่าผมเดินมามากกว่า2โลแล้วคุณคิดดูครับถ้าผมเดินคนเดียวเดินตัวคนเดียวกลับบ้านโดยที่มีที่มืดๆและที่ที่ผมเดินเนี่ยมันเป็นป่าทั้งนั้นแล้วก็เป็นนาทั้งนั้นไม่มีบ้านไม่มีแสงไฟไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรที่จะเห็นว่ามีคนถ้าผมเดินกลับผมคงหลอนแล้วก็ช็อกตายคนเดียวตรงนั้นแหละ หลังจากนั้นผมก็ต้องตามเพื่อนไป หลังจากที่เราได้เริ่มทำการไปถึงที่เถียงนานั้น เถียงนานั้นเงียบมากครับ ทุกอย่างมันเงียบ ลม เย็นสบายผิวไหวนางสายน้ำ และเถียงนานั้น เราก็ได้ทำการเข้าไป ผมบอกเพื่อนแล้วว่าเข้าไปแล้วอย่าไปยุ่งของเขานะครับเพื่อนผมไม่ฟังแน่นอนด้วยความเป็นเด็ก มันกำลังห้าวนะครับ เพื่อนผมก็เข้าไปในเถียงนานั้นแล้วก็ไปยืนเล่นนะครับนั่งเล่นแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นอยู่ดีๆเถียงนานั้นขาเถียงนามันก็หักลง หักแบบบ้านทรุดลงไปครึ่งหนึ่งแบบครึ่งลงมาแล้วผมเนี่ยกับเพื่อนเนี่ยถึงกับหลอนหลังจากนั้นเพื่อนผมก็บอกว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกเราแค่นั่งเฉยๆมันเลยหักผมก็ได้แต่คิดไปแนวนั้นเดียวกันกับเพื่อน แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดที่ผมไม่คิดว่าผมจะได้เจอนะครับนั่นก็คือคนคนหนึ่งโผล่ออกมาคนคนนี้เป็นคนที่แบบว่าไม่รู้จักเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ใส่ชุดสีขาวห้อยหัวลงมาจากเถียงนา เถียงนั้นผมเธอยาวลงมาเพื่อนผมที่ได้เห็น ถึงกับวิ่งหนีแล้วกรี๊ดแตก ส่วนผมเอง ที่ไม่ได้เห็น story อะไรเยอะ เพราะว่าผมไม่ได้มอง ผมเห็นเพียงแค่ปลายผมผู้หญิงที่ยาว หลังจากนั้นผมกับเพื่อนซัดตีนแตกกันกลับบ้าน นั่นคือสิ่งที่ผมได้เจอ ที่ว่าเถียงนานี้ไม่มีใครอยู่มาได้เป็นปีแล้ว และ story มันก็ค่อนข้างที่จะเดือดมากๆในที่นั้น และอยู่ดีๆ มันก็มีคนโผล่ออกมา ผมเนี่ยถึงกับไม่ไหวเลยตอนนั้น ผมวิ่งหนี เพื่อนผมก็วิ่ง เราวิ่งกันแบบว่าไม่สนใจอะไรกันเลยทีเดียว ลวดหนามที่แบบว่ากั้นเนี่ยละมุดกันแบบว่าบ้าเลยทีเดียว เสื้อคงเสื้อขาดเนี่ยเราไม่ได้สนใจ แล้วก็กลับบ้านกัน หลังจากนั้นเพื่อนผมก็เล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น เห็นแบบไหนอะไรยังไง ผมก็ได้รับฟังเพื่อน และนั่นคือเรื่องเล่าสุดหลอนของผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ